อ่าก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับตรงนี้ผม Ponza Gamer กันเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition หนึ่งจุด เออช่างมันเถอะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่น ไม่ไม่ผมจะมาทำซีรีส์ใน อยู่ในซีรีส์ห้ามนอนซีรีส์นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำการเอาชีวิตรอดกันต่อเลยสำหรับ part ที่แล้วที่ผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างไป ก็ part นี้มัน fail สุดๆ ไม่ใช่ มาถึงจากจบ part ที่แล้วไปนั่นเองก็คือ จากจบ อี พี ที่หนึ่งไปมันก็จะมีการ fail เกิดขึ้นเองนะครับ ก็คือการแบบ ผมเอออะไรอะ คือไฟล์มันมีปัญหาอีก โลกมันมีปัญหาอีก ใช่พอตอนผมออกไปแล้วผมกลับเข้ามาแล้วแม่งอ้าวเฮ้ย แม่งอยู่เหมือนเดิมครับ ตอนที่ผมอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงประมาณเนี่ย เออตอนนี้บ้า creeper ระบึ้มไปเมื่อตอนที่ผมเล่นนอกรอบมา โอเคก็ ไม่เป็นไรผมก็เลยทำการ modify มันมาใหม่ เนาะเจ้าวัวเอออ่ะ <gasps> ผมคือไซตามะโอเค แต่ก็ช่างมันเถอะ มามาชีวิตรอดกันพาใน อี พี ที่สองเลยแล้วกัน ทีนี้จะลงเหมืองแล้วกัน ไม่มีอาหารก็จะลงละโอเค เดี๋ยวสร้างบ้าน สร้างบ้านไปข้างนอกรอบแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวค่อยเอาดินมาดีกว่าเดี๋ยวต้องใช้ดินในการไต่กำแพงขึ้นมา โอเค เก็บซีดเก็บหนัง เก็บเนื้อวัวไหมเนื้อวัวไม่ต้องเก็บหรอก เอานี่ออกมาเอานี่มา เนาะดินนี่หินนี่เก็บไว้ก่อน มันจะเงียบๆหน่อยก็ได้นะใครจะไปรู้ครับเสียบเสียบ ต้องมีเสียบออกมาด้วย เอาไม้มาเอามาหมดเลยแล้วกันมันไส้ เอามาทำเป็นสติ๊กเยอะๆอ่ะทำเลย แค่เอาหมดอีกโอ้โหไม่ได้ดูอะไรเลย ปอเลย ตุ๊บตุ๊บเอามาตุ๊บตุ๊บมันมีเรื่องหรือยังครับมาครับ ไม่รู้ดิ ถ้ามันมีคุณผู้ชมก็บอกผมด้วยแล้วกัน ถ้ามันมีแล้วคุณผู้ชมก็คอมเมนต์ไปใต้คลิปด้วยนะกันนะครับ เพราะผมไม่รู้จริงๆเลยผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมาด้วยไง ผมไม่ได้หาข้อมูล Minecraft เวอร์ชันใหม่นี้ด้วยครับก็ไม่รู้ดิ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายหรือเปล่า แต่ถ้าเองไปเล่นดูก็มันน่าจะ จำไม่ผิดก็มีถือของสองมือได้เออแต่ว่าถือได้แค่บางอันนะมั้ง เดี๋ยวไปถือลูกธนูดีกว่า ตกท็อตก็ถือไม่ได้มั้งเออท็อตถือไม่ได้ เนื้อก็ถือไม่ได้ไม้ก็ถือไม่ได้อันนี้ก็ถือไม่ได้ อยู่มันก็เหมือนกันปะวะอันนี้ก็ถือไม่ได้ดาบก็ถือไม่ได้ ดาบถือไม่ได้ pickaxe ก็ถือหินถ่านยังถือไม่ได้เลย สวัสดีวัว ข้าไม่ฆ่าเจ้าแล้ว อึด อ่ะแต่ที่ถือได้ก็คือลูกธนู What the fuck ถือลูกธนูได้ เออ เยี่ยมไปเลย ถ้าใครรู้ว่าอะไรถือได้ถือไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน เพราะผมไม่รู้ โอ้ย ปวดตูดเลย ไม่ใช่ นอนอยู่ นี่นั่งเล่นดีกว่า เดี๋ยวจะตัดไม้มาทำแมวอะไรวะเนี่ย ก็ประมาณสักหน่อยกัน ชึบ อ่า สี่อันพอเนาะ โอเค ปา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 เอาแล้วเอาเนื้อมาทำไม ดิหินก็ไม่ได้เอามาอีก โอ้ แม่งโคตรเฟล เนี่ย เนี่ย มันจะมืดแล้ว ก็คือห้ามนอน ทีนี้คือห้ามนอนเว้ย แต่ว่าห้ามนอน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวผมมา โอเค ผมได้กลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมไปทำงานให้แม่มานิดนึง โธ่ อะไร นี่ แสบ แสบ เอาเถอะ คลิปนี้ลงเหมืองก็ เอ้า มาทำไมเนี่ย แสบ แสบ มืดแล้ว ลงเหมืองนี่ว่า อันนี้ก็คือทางที่ผมได้ไปเล่นนอกรอบมา ตื้อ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  งั้นก็ไปทางที่ไปเล่นนอกรอบไปแหละ อื้อหือ แม่งโคตรมึนเวลาเดิน เอ๊ะ โอเค นวดไม่ได้เอาเนื้อมา โอ้ ทางไหนวะ สำ ตรงนี้แล้วก็ลงนี้ แล้วก็ลงนี้ แล้วก็ลงนี้ อันนี้จะเป็น ตอนนี้เป็นทางน้ำ ตรงนี้ ถ้าขุดไปตรงนั้นจะเจอน้ำ ฉะนั้นขุดไปตรงนี้แล้วกัน อีกหน่อยนึงเดี๋ยวเสียง อู้ เปิดมาก็เจอเหล็กเลย เยี่ยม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  ปักท็อต อ่า วันนี้คลิปนี้ลงเหมือง จึ๊บ ปึ๊บ อะไรเนี่ย เนี่ย เสม ปึ๊บ ปึ๊ก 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 โอเค ปะปะ เดี๋ยวขุดลงไปช่อง ช่องชั้นหนึ่ง มันไม่มีแบบบอก เอฟ ห้า ด้วยใช่ไหม ไม่มี F ใช่ไหม ไม่บอกพี่ อุ้ย ตกใจหมดเดอะ ดูกระโดดเองเฉย สงสัยเมื่อกี้กระโดดไม่รู้ตัว โอเค ปะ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  เผื่อจะเจอเมืองไว้ เดี๋ยวไปเอาแอป ไปหาโหลดแอปอันนี้มาเดี๋ยววะ อะไรวะ เอ็ม ซี พี อี Master มะ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ เอ็ม ซี พี อี เออ ถูกแล้ว เอ็ม ซี พี อี มาดูพิกัดได้ใช่ปะล่ะ เออ ไว้เปิดพิกัด สบายๆด้วย เออ จะได้สบายๆหน่อย เออ ขุดแม่งเอ้ย ขุดโคตร โอ้ พิกแอคแตก แตก ขุดเหมืองมันก็ไม่ได้มีอะไรมากถูกแล้วปะล่ะครับ คุณผู้ชม ขุดเหมืองมันก็การขุดเหมือง หาแร่ น่าเบื่อไปวันๆ แต่ผมจะทำให้คุณผู้ชมดูว่าผมอยากจะทำ ถ้าคลิปนี้อาจจะ โอ้ย ถ้าคลิปนี้เสียงเบาไปก็น่าจะขออภัยด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่หูฟังในการ cast เกม ลองถอดหูฟังการ cast เกมดู เพราะว่าแต่ละคลิปก่อนๆก็คือการใส่หูฟังในการ cast เกม แล้วก็คุณภาพเสียงของก็เสียงผมพูดชัด แต่ว่าเสียงในเกมมันจะเบาก็เลย ลองถอดหูฟังดู เพราะว่าลองไปแล้วว่าคุณภาพก็ดีอยู่นะ ก็ได้ยินเสียงของเกมด้วย ดูไม่ต้องเปิดดังมาก แต่นี้ที่เปิดดังเพราะว่าเกมมันเสียงดังเสียงเบาไง ขุดสิเว้ย ฮึบ ฮึบ อ้าว เจอดินแล้วเนี่ย อ้าว เพิ่งเห็น แต่ก็ช่างมันเถอะ ขุดต่อ เรามีหน้าที่ขุด เราจะขุดจนกว่า pickaxe จะพัง พังให้หมด ยกเว้น pickaxe เหล็ก ไม่พังไม่เลิก อะไรนะเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยเหรอ มีแต่ทาง ทาง ทาง ถ้ามีที่จุด อืม ถ้ามีระเบิดน่าจะ อืม แบบสนุกแน่ ต้องเจอเหมืองอะไรสักอย่างแน่ๆ แต่ผมอยู่บนเกาะ มันไม่มีอะไรมากมายหรอกนะ ขุดสิฟะ เออ ไม่เจออะไรเลยเหรอเนี่ย เจอเหล็กไปแค่รอบเดียวแล้วก็ไม่เจออะไรอีกเลย แม่งขุดลงอย่างนี้ดีกว่า ผมนี่ขุด ผมนี่ถึงก็ขุดลงเป็นท่าบันไดเลย เจ็บปะขุดต่อ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ขุดไป ขุด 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 มืดด้วย โอ้ย ขุด ขุด โอ้ย ชิบหาย ตกใจ เก็บ เหลืออันหนึ่ง ป่ะ จะว่าเอาหินไปเผาด้วยแล้วกัน คิดซะว่าลงเหมืองไปขุดหินแล้วกัน มันไม่มีเหมืองนี่หว่า เฮ้อ โทษที ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ เออ หยาบคายเมื่อกี้ <laughs> ก็มันเผลอหลุดออกมานั่นเอง พอดีเพิ่งไปกินข้าวมา พอกินข้าวเสร็จก็รีบมาแคสเกมเลย ว่าปล่อยคลิปมาไปตั้งหลายวันแล้ว โอเค สามสี่วันแล้วล่ะ ก็เลยมาลงคลิป Minecraft บ้าง เพราะว่า Minecraft ไม่ได้ลงมาสามวัน สองวัน ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ผมมาลงคลิปนี้ให้เลยแล้วกัน ใน อี พี ที่สองนี่แหละ สำหรับใครที่อยากดู Ranger นั่นนะครับ ก็เพราะว่าที่ไม่ค่อยอยากจะลงคลิป Ranger ก็เนื่องจากว่า Ranger มันทำให้ผม เอ่อ เศร้าใจนั่นเองนะครับ ผมก็เลยไม่เล่นแม่งเลย ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลง Ranger นั่นเยอะมากเท่าไหร่ก็แค่เข้าไปล็อกอิน ตีคิว แล้วก็ออกนั่นเองนะครับ พี วี พี ไม่ค่อยได้ลง ไม่ค่อยได้ตี แต่ถ้าใครอยากดูเดี๋ยวก็จะทำให้นั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ไปคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ จะทำ พี วี พี ให้ก็ได้นะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วล่ะ พูดบ่นอะไรตั้งหนาก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้มันเล่นแม่งแต่ อาร์ โอ วี กับ Seven Knights นี่แหละ เล่นจัง มันที่บ่าย สำหรับใครอยากดู Seven Knights ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ก็เพราะอยากดู Seven Knights ก็คอมเมนต์ได้นะครับ อัน อยากดูอะไรหรืออยากดูผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นั่นเองนะครับ ก็ จะทำให้นะครับ แต่ถ้าอยากทักทายหรืออยากพูดคุยกับผมก็ แอด ไปคุยที่ได้ที่ Facebook นั่นส่วนตัวนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แหล่ๆๆๆ ทุยไม่ใช่ ไปที่ Facebook สายเกียนเกมมิ่งนั่นเองนะครับ ก็จะมีอ๋อ มืด ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับ อ๋อ เฉยเลย โอเค ถึงว่า อู้ ขุดตั้งนานได้แค่เนี้ย เสียม โอเค ขึ้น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  แม่งเอ้ย ขุดตั้งลึก ขึ้น ขุด ตอนขุดลงนี่แม่งขุดง่ายพอขึ้นแม่งขึ้นยากแล้วครับคุณผู้ชม ไมครับมันไม่มีอะไรมากมายแล้วเนี่ย ห้ามนอนเดอะซีรีส์ก็คือห้ามนอนเดอะซีรีส์ป่ะ หรือจะเอาห้ามปักไฟเดอะซีรีส์ดี No Torch the Series ไหม <laughs> ลำบากแน่อย่างนั้นอ่ะ แม่งมึนหัวแล้วเนี่ย โอ้ย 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 มึน กระโดดไปกระโดดมา ถึงข้างบนแล้ว ลงไปตอนมืด ตอนเย็นขึ้นมาตอนมืด โอเค โอเค ตรงนี้คือหลังบ้าน ตอนนี้มัน ใช่ ไม่มี monster เกิดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากเลยนะครับ อ๋อ มีวัวน้อยตัวหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้มันมีต้องมีการปักไฟนิดนึงแล้วล่ะ อ้าว หวัดดีเจ้าไก่ หวัดดีเจ้าไก่ ตัวนี้ปักทอดอีกดีไหม เอาปักทอดอีกหนึ่งก็หน่อยหนึ่งก็ยังดี ส่วนตรงนี้มีอ้อย เอามา ปัก ปัก ปลูกต่อ น้องวัวเนาะ นี่ไง โอ้ มัน มันจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินกัน เดี๋ยวจะพระจันทร์ตกดินเหรอ เรามารอดูพระอาทิตย์ขึ้นดีไหม ไม่ คลิปที่แล้วดูแล้ว คลิปนี้ไม่ดูแม่งแหละ เสียม โอเค ก็เตรียมตัวทำบ้านแล้วกันคลิปหน้า เดี๋ยวเตรียมตัวสำหรับคลิปทำบ้านคลิปหน้า ตอนนี้ก็ได้หินมาเพียบเลย ไม่ใช่ นี่มันโต๊ะคาบจะทำกล่อง ทำกล่องเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่องนั่นเอง เอาไปตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะต้อง modify แม่งคลิปนี้แหละ โอเค ก็ หุย กล่องก็ได้เพิ่มมาแล้ว เหล็กก็ได้เพิ่มมาแล้ว เตาเผา เตาเผาเอามาไว้ตรงนี้อีก เอาหวัดดีวัว ต่อไปเดี๋ยวตีแม่งเลย เหล็ก เผาเหล็กตรงนี้ แล้วก็ต้องใช้ไม้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ ทุบนี้ออกก่อน ปักใหม่ดีกว่า เพราะว่าเหมือนจะเป็นบั๊กอะไรบางอย่างเมื่อตอนที่ผมโลกมันถูกบั๊กเกิดขึ้น มีการบั๊กเกิดขึ้นเนาะ ปลูก ปลูกต้นไม้ไม่โตครับประเด็น โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วละมั้ง เรื่องไม้ เรื่องไม้ก็น่าจะหมดเรื่องต้นไม้ก็เดี๋ยวไปตัดเอานอกรอบเพราะว่าไม้มันจะไม่มีเอา ไม้มันหมดแล้ว ก็คลิปนี้มาตัดไม้เอาไม้มาทำ เออเอาไม้มาทำอะไรสักอย่างเดี๋ยวลืมละ พับกล่องกี่อันวะ หนึ่งอัน สองอัน ใช่ปะวะ สามอัน เออ สามอัน ใช้กล่องตรงนี้ อันนี้ อันนี้ แปะ อันนี้ แปะ เอ้า จะได้มาหนึ่งอัน แปะ เหล็กมันจะหมดปะเนี่ย ต้องใช้ถึงสองอันแหละ หนึ่ง สอง หมดพอดี น่าจะเหลือเจ็ดก้อน น่าใช่ เอาไม่ใช่อยู่นี่ เหลือเจ็ดก้อนพอดี โอเค เวลมา ว้าว เวลขึ้นด้วย อ่ะ อันนี้ของเต็ม มา เก็บ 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 ต้องใช้อีกกล่องหนึ่งนี่หว่า ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ ต้องใช่ไหมและใช่เลย ต้องใช้กล่องหนึ่ง มา มาในเมื่อของมันเยอะ ของมันเสบียงมันพร้อมแล้วก็ทำแม่งเลยตรงนี้แหละ แต่ก่อนอื่นต้องทำเตาเผามาอีกอันหนึ่งก่อน ชึบ โอเค เตาเผามาอีกอันหนึ่ง จะได้เวลาในการทำมันจะได้ง่ายๆ มันโดดไม่ได้วะ ติดใบไม้ โอ้โถ แปะ แล้วก็อันนี้ก็ทำการลงมา แล้วก็ทำการเอาไว้ตรงนี้ แปะ แปะอย่างนี้ เออ โอเค แล้วก็ ก็ชึบไปตรง เอ้า เฮ้ย แม่งติดว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอขุดลงมาก่อนดีกว่า ขุด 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 ต้อง ผมคิดว่าทำอย่างนี้น่าจะดีกว่า พื้นที่น่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่พอสมควร ฉะนั้นทำแบบนี้ดีกว่า แปะ แล้วก็เอานี้มา ฟึบ ชึบ กดชิปนั่งไว้ ปึ๊บ ย่อไว้ ชึบ แล้วก็ เอ่อ ทำเป็นแบบนี้ ไหม ชึบ นี้ ขึ้นไปตรงนี้ ชึบ อ่า มันจะเป็นเครื่องที่สวยงามพอสมควร ก็เผาเลย เอาใส่เข้าไปเยอะๆ ส่วนอันนี้ก็มีเผาเผา มันไม่ใส่ป่ะคุณผู้ชม ขุดทิ้งก่อน ชึบ อืม เผาสิ ใส่มันสิ หรือว่าเป็นบั๊กอะไรบางอย่าง อ้าว ถ่านฉัน มันเป็นบั๊กอะไรบ้าง อ้าว แล้วเตาเผา อ้าว อ๋อ อยู่นี่ อ้าว ทำอะไรแล้ววะ อ้าว หาย หาย อยู่นี่ ก็เป็นบั๊กอะไรบางอย่าง เนี่ย ไม่มี เนี่ย ก็ใส่รัวๆเลย เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ อ้าว เฮ้ย แม่งบั๊กแล้วป่ะเนี่ย ขุดดิ โอ้ มีบั๊กด้วยเหรอ โอ้โห หินกระฉูดเลย เดี๋ยว มันบั๊กอะไร สมมติผมต้องไว้ตรงนี้ ชึบ ก็กดชิปแล้วก็โยน นี่ก็ได้ โอ้โถนึกว่าจะวางของแบบสวยๆงามๆ เอ้ย แล้วอย่างนี้ได้ปะ ของมันจะเข้าไปปะ ไม่เข้า โอเค ว่าทำให้มันสวยๆงามๆหน่อย ไม่ได้ละ อ่ะ สูงๆนี้ก็ได้อ่ะ ใส่ไป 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 ลงเตาไหม ลง ถ้าออกอ่ะ โอเค ถ้าเอาออกก็อันอื่นก็เข้ามา โอเค เยี่ยม ถ่านต้องใช้เยอะไหม เยอะครับผม แต่ว่าตอนนี้ถ่านหมดคลังแล้ว อ๋อ ใช่เลย นี่เพียบ ปึ๊บปึ๊บ นี่นอกรอบไปหาเอาเองใหม่ก็ได้ โอเค ก็จะได้เครื่องเผา แล้วก็เผาเสร็จปุ๊บมันก็จะลงเจ้าอันนี้ โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม Ponza Gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อ๋อ ใช่ และอย่าลืมดื่มนมเป็นประจำทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เย้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย